เห็นแล้วมันตา ใจครับ
เออเสียงเมานิดนึงเมานิดนึงวันนี้
อ๋อเมา
วันนี้มาพัก นานแล้ว
เออ
เมา
เมา
มาส่งลำเนียงเสียงแจ๋ว
อ่า
ความรักมาแล้วครับผม
ไม่อ้วกด้วย
เดี๋ยวอ้วกไง
กินเยอะกินเยอะ
มันเยอะไงร้องให้จบ
ถ้ารักอยู่บีเอ็มไม่มากเรื่อง
อ่า
อย่างดีก็เปลืองแน่นอน
เออ
เมามากนะเนี่ยดีนะ
เมา
กูเกือบร้องกลอนไม่ได้
ก็ถือว่ายังเก่งมันเมาอย่างเงี้ยมันยังจำกรตัวมันได้
เออ
มึงดูมันเดินเดียวโอ้โหดูปัดดูเป๋ดูปัดดูเป๋
เออนี่เหมือนโดนรถทับขามา
มันเมา มันไม่ได้โดนรถตำกา ก็พูดไปเพื่อไอ้สิงแก้ว เฮ้ยยังไงมั่งเพื่อนวันนี้
ไอ้สิงอมควัน
อ่า
แล้วก็ไอ้สิงห์ขนองนา อันนี้ชื่ออะไรวะเนี่ย
ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรไอ้หนูชื่ออะไร
สิงห์แสวงชัย
สิงห์แสวงชัยเฮ้ยแล้วนี่เขาเมา เขาเมาเหล้ากันหมดมึงเมาอะไรวะเฮ้ย
เมานม
เมานมอ๋อ
เออ
เฮ้ยติดนมเหมือนป้ามึงเลยเหรอ
คนละนมกัน
อะแล้วป้าเขาติดนมอะไรวะ
นมกับเต้า
นมอะไรของมึงนมน้ำเต้า
โน เออ
เออ ไงเพื่อน
ชีวิตของกูสิงแก้วนะเพื่อนนะ
จ้ะ
เกิดมาเนี่ยเป็นลูกชายพ่อผาเมือง
อืม
ลูกชายแม่นวลจันทร์
อืม
พ่อกูเนี่ยเป็นผู้สำเร็จราชการในเมือง
อืม
แต่แปลกว่ะเพื่อน
แปลกไงวะ
รักลูกชายไม่เท่ากัน
อืม
พ่อไม่รักพี่สิงห์ทองมากกว่ากูดิ กูสิงแก้วทำอะไรไม่เคยถูกใจพ่อเขาเลย นะอะไรนิดอะไรหน่อยก็บ่นอะไรนิดหน่อยก็ว่า
ไม่ว่าเครียดหรอก
ใครจะอยากโดนบ่นทุกวี่ทุกวันวะเป็นมึงเบื่อไหม
มันก็ โอ๊ยใครก็เบื่อมึงไม่ต้องคิดว่ามึงยังมีกูสองคนที่ยังเป็นเพื่อนตายมึงโย
แต่ดีนะ ดีที่ว่าแม่เนี่ยยังรักกูอยู่บ้างใช่ไหมแม่นวลจันทร์เนี่ยให้ตังค์กูทุกวันทุกวันผมก็เอาตังค์ที่แม่ให้กูเนี่ยซื้อเหล้ามากินนะกับเองเนี่ยกับเพื่อน
เออ
ชีวิตก็มีความสุขขึ้นมาเยอะเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
ใช่ไหมสิงห์แสวงชัย
เจ้าสิงแก้ว แต่ละคน
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ดู เฮ้ย
เฮ้ย เป็นเด็กเป็นเล็กเดี๋ยวกูเคลียร์ก่อนเนี่ยยังไงไอ้ดำ
มีไงเบล
ยังไงเอามันมาเอาไม่เป็นไรไม่
มันเมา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  เมา
วันนี้กูเงาวันนี้กูเงา
ถือมัน
เฮ้ยเมา
เฮ้ยเมา เมาจริง
อ๋อ
เมาเว้ย
วันนี้มึงเงา
เงา
เมา
เงาพ่อ
พ่อมันอยู่นู่น
เฮ้ย เฮ้ยป้อนข้อมูลใหญ่ เนี่ยไอ้คนกระซิบปากไงตึงอะ เด็กมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง
มึงแต่งตัวอะไรของมึง
มึงก็แต่งตัวอะไรกูลิเกกูแต่งแบบนี้
ลิเกต้องแต่งอย่างกู
ลิเกแต่งอย่างมันแล้วเป็นเด็กเป็นเล็กกินนมไหมอ้าวเลียแหมเลียขวดมันพ่อ
มันเสียดายเว้ยทุกหยดมันมีคุณค่าเข้าใจไหม
เป็นเด็กเป็นเล็กกินเหล้าไหมฮะ
เฮ้ยกินเหล้ามีสติ
อ๋อกินเหล้ามีสติ
เออ
กินมันต้องมีสติเว้ย
มึงเป็นใคร
เออ
เป็นอามึงไง
เออจำไม่ได้ไงแล้ว
เออจำไม่ได้ไงเป็นอามึง
ตั้งสติดิวะ
มึงหน้าไหมวะ
เออไม่ได้อะไร
มึงหน้าไหมวะ
นั่นพ่อมึง
เออ
โอ้ยจะล่อยันพ่อมึงเลย
เมาไหม
เมาเหรอเดี๋ยวโดนแบบเมื่อคืนนะตุบตับนะ
นั่นพ่อ
เฮ้ย
อ้าว
ขอโทษครับพ่อ
ขอโทษครับพ่อ อุ้ย
เอา
นั่นเจ้าที่ทีมแล้ว
ตายซะมึง
เอากูมัวเลยมองมึงอะ
เดี๋ยวกูเคลียร์ทีละคนเลย พาเด็กเมา
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ฮะแล้วมึงพาน้องเข้าบ้านกูเนี่ย
เฮ้ยตีทำไมอ่ะ
ก็มึงก็ทำไมตีไม่ได้เลยฮะมึงเป็นใครก็กูเนี่ยอ๋อจะมีเรื่องเหรออ๋อ
แล้วเมาแล้วด้วย เมาแล้วเป็นเพื่อนเหรอ
ทำไม อ๋อ
ไม่กูกำหมัดแล้ว
อ๋อ กำเหรอ
โอ้ต้องแบซะมั้ง
เอาสิ
ยัง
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 อะไร
ยังไม่ช่วยกูอีก
ถ่ายรูปอยู่
เอาเลยถ่ายช่วยเต็มที่หัวแตกช่างแม่ง
ไปนู่น
เฮ้ยแล้วมึงอีกคนนึงเนี่ย
มึงจัดการนี่
เสียดายว่าช่วยไม่ทันเลย
เออไม่เป็นไรแต่ว่าถ่ายรูปทันใช่ไหม
<laughs> ได้
โอเคหัวแตกช่างแม่ง
เออ
มาใหม่อ่ะ
มึงเอายาเสพติดเข้ามาไหม
ไหนยาเสพติด
เนี่ยยาเสพติดเนี่ย
ไม่ใช
แล้วมันกล่องอะไร
่ ยานัส
ยานัดนี่เหม็นทะลุเลยเนาะ ใช่เปล่าเอาดีๆ
ใช่ใครเขายาเสพติดมาไม่มียาเสพติดแล้วเขาจะใหม่เอามึงไม่เห็นเหรอคนเฒ่าคนโบราณ
ก็มันเป็นบ้องเนี่ย คนแก่
ทำไมเขาติดยานัดกันยัง
เพราะอะไรวะ
เวลาหายใจสูดยานัดเข้าไปเนี่ยมันจะโล่ง
เอาเหรอ
เออ
กูไม่เคยว่ะ
ไม่เคยเหรอนี่กูซื้อมายังไม่ได้นี่เลยมึงอยากลองปะล่ะ
เบียม
เฮ้ยอยากลองดูเหมือนกัน
มึงลอง
เฮ้ยมันต้องทำไงวะ
มึงก็สูดให้เต็มที่เลย
สูบไปเต็มที่เลย
เออ
มึงไม่สูบเหรอวันนี้
เอากูให้มึงไงก็มึงอยากลอง
เอ้ยเมาเนี่ย แต่ลองดิลองดิเป็น
ฮะ
โอ้
ไงวะ
อะไรคน
อ่ะนี่อ่ะ
โอ้ยมึงกระซิบอะไรกูเนี่ย
ไม่รู้ว่ามึง
ไม่เอาดิเอ้ยกูลองได้กูเป่าเป็นเออ
มึงลองอ่ะ เดี๋ยวไป
ไม่ต้องเป่าได้อีก เออมึงก็จะโด ไม่ออกอ่ะ
มึงมันเป่าไม่เป็นน่ะไอ้ยิบหาย
กูก็ต้องยอมมึงอยู่ดี
เดิน
เออ
เป็นไงอ่ะ
เดินเดินเดิน
โอ้เดินหมูเมา
ทำไม
มันเป็นยังไง
เมา
หมอที่เขาทำหน้ามึงห้ามโดนแป้งนะ
มันเป็นยังไงอะผมเอาเข้าไปอะ
โอ้โหเย็นวาบเลย
มันเย็นเลยเหรอหายใจโล่งไหมล่ะ
โล่งเจนนี่กิ่งคล้ายๆโปรเทคเลยเนาะ
ไม่ได้เลือกเลยแต่ละคน
อ่ะ
สิงแก้ว
สีน้อง
ไปพามันเข้าบ้านได้ยังไงแล้วดูพาเอาไอ้ตัวเล็กมาเมาด้วยเหรอไปสอนเด็กได้ยังไงเนี่ย
โอ้ยานัดมึงนี่เย็นขึ้นตากูเลยนะ
อย่างนั้นมึงฟุ้งมากเลยนะ
นะ
นี่มึงวันหลังนัดไปที่อื่นได้ไหมเนี่ย ยา
นัด
สิงแก้ว
นัด
ที่นี่มึงจะไปนัดที่ไหนอ่ะ
นี่
เอาไงพี่สิงห์ทอง
หยุดพูดเล่นพูด
เอาวันนี้มาได้ไงเนี่ยมาได้ไง วันนี้มาทำอะไรที่ฉันเนี่ยมายุ่งอะไรเนี่ย
ก็เห็นว่ามีคนเห็นไอ้สองตัวมาที่บ้านก็เลยจะมาหาจะมาดูว่ากินเหล้ากันหรือเปล่าแล้วก็กินเหล้าจริงๆด้วยไง
เอ้า ก็ฉันก็กินเหล้าเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วทำไมอ่ะ มันผิดอะไรอ่ะ
สิงแก้ว
ฮะ
กินเหล้าเมายามากๆเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพเดี๋ยวก็ตับแข็งตายกันพอดี
อ้าวตับแข็งก็ดีเลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าเวลาอากาศร้อนตับจะได้ไม่แตกตายไง
เอ๊ะ
กินให้ตับแข็งไปเลย
แล้วดูแต่ละคนเนี่ยฮะมันคนละตับแข็งกันคนละอย่างกันละ
อันนี้มันไม่ได้เมา
แล้วอะไร
มันเดินอย่างเงี้ยแพมเพิร์สเต็ม
ไม่ได้ใส่แล้ว
เลิกแล้วเหรอ
ที่มันเดินไปได้เพราะว่า มันโตแล้วไง
อ๋อมันเลิก
พ่อให้มาเยอะ
อ๋อ
หลังการ
เสือไปให้เบลบ้างสิ
สารนั่งเฉยๆ
สิงแก้ว พี่ขอร้องได้ไหมหยุดกินเหล้าสักวันได้ไหม
พี่ทอง พี่ไม่ใช่ฉันเนี่ยพี่ไม่รู้หรอกว่าที่ฉันมากินเหล้ากับเพื่อนเนี่ย มันคืออะไร มันไม่ใช่ลูกชายคนโปรดหรือว่าผาเมืองมันไม่ใช่พี่นี่ ฉันเลยต้องมากินเหล้าแบบนี้หาความสุขให้ตัวเองเท่านั้นน่ะแล้วก็ไม่ได้ไปหาเรื่องใครที่ไหนพี่ยังจะมาห้ามไม่ให้ฉันกินเหล้าอีกเหรอฮะ
นี่ไม่หาเรื่องใครก็ดีแต่เป็นลูกพ่อขุนผาเมืองพ่อรับราชการ
เอาตังค์กัน
แต่ใครพาไปพามาไม่เห็นเข้าเนี่ย เขาจะว่าพ่อเสียชีนิทาพ่อกับแม่ได้
เอาตังค์ซื้อกับแกล้มกัน
แล้ว เดี๋ยวดูมีแต่คนให้รางวัลนะก็เอาตังค์ไปซื้อมาอีกฮะ
อ้าวไม่เป็นไรล่ะเอาตังไปซื้อเหล้า
ก็มาสนับสนุนในทางที่ไม่ดีไงซื้อเหล้ามึงสองตัวในตัวดีเลย
เอาพี่
มันสนับสนุนอะไรเขาก็ส่งเสริมคนกินเหล้าเมายาเป็นไรอ่ะ
มันดีเหรอเหล้ามันดีเหรอฮะ ฮะ
ดี
ที่ตรงไหนบอกไป
ดี ดียังไง
จริง
อ๋อเหล้ามันดีกี
จริงๆ
ฮะ เนี่ยมันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะฮะ
แล้วไปเล่นนอกบทเดี๋ยวว่าจะตีมันเนี่ยมันเลยไม่กล้าเล่นกับมึงแล้วเนี่ย
เอาละ ขอบคุณครับ
ฮะ
ขอบคุณครับ
ดูสิเนี่ย
เอาใหม่แล้วก็คนจะกินนะคนมันจะ
อย่า
ก็ยังเด็กเป็นเด็กกันได้ยังไง
กิน
เนี่ย
ฮะ
ฝึกไฟตก
กูบอกตรงนะถ้ามึงเอาตังค์กินเหล้าเนี่ย มาเก็บเอาไว้เนี่ยป่านเนี่ยมึงได้ขับเฟอร์รารี่แล้ว
อ๋อเหรอ
มึงกินเหล้าไหม
ไม่กิน
บอลลี่มึงอยู่ไหน
เออ มึงเอาเฟอร์รี่มาโชว์ดิ
อ๋อ ก็มีกินบ้างครั้งคราว
จะกินน้ำหาอะไรข้างคาว
มาให้ดีแล้วสิงห์ทอง เหล้านั้นหมดพอดีพี่ ขอตังค์ซื้อเหล้าหน่อย
เอ้า
นะ
เหล้าหมดก็ดี
พี่เกียร์ไปขอแม่
เหล้าหมดก็จะได้ไม่ต้องกินนี่ไม่ต้องไปขอแม่หรอก
มา
หยุดกินเลย
ทำไมอ่ะ
เอ้าไม่ดีไง
เฮ้ย